สืบต่องานเทเนาะเทปืน สืบต่อเป็นมือที่สอง เขาดาวอยู่พี่ตีพอมือแดง อืมเขาดาวของเขาว่ะ ตรงเมื่อ ซาก็มือบ้านนี่ได้นี่ มือบ้านนี่ยังใบกว่านี่ สองเครื่องเนาะ เครื่องที่ไปเอามาเมื่อสองนี่เครื่องหนึ่ง เติม
ห่วมเน็บลงห่วมเน็บลง ห่วมกระดอ ห่วมกระดอนะเทียบเน็บดินนะ ความเก่งโง่กระดอเออ เออ พระเจ้าข้าวะเนี่ย ไปไหมมึงไอ้ ก้มอยู่นะ มองขึ้นมาแล้ว
ข้าวก็ข้าวเฮา พ่อแม่พี่น้องเนาะต้นญาติโยมก็ได้มาซอย กันผู้เด็กผู้น้อย ผู้ละไม้ผู้ละมือ ความแห้งความใจเนาะ เพราะว่าสิเป็นแผนก เคลียร์สถานที่ปรับพื้น แล้วก็แผนกสมปูนเนาะ แผนกปาดปูนก็อยู่ต่างหาก แบ่งแผนกกันเนาะ ใครสนัดด้านใดก็แม่นเขาด้านนั้น
แบบนี้เนี่ยนะ ไม่เด้อ ไม่เด้อพูดเลย รถไม่บ่ รถไม่ เอาไปรถไม่
โอ้ย มันชิมก็ว่า ลองมันนะ ลองมันก่อนนะ ออกมันสิไปเฮ็ดหยัง
มามามาเนี่ยนะ
โอ้ยโอ้ย
ถ้า ถ้ามีก็บ่ฟันเนาะ
โอ้ยยังมันทันตัวนี้หรอกตุ้ยเลย กูเฮ็ดพอแห้งเนี่ย
ว่าเอายกฟันกับฟันค่อยๆนึงครับพาเฮ็ดกับแห้ง
โอ้ย เพราะว่าเขาเอาวัดเมืองอะไรอย่างนี้
ยังขยันขันแข็งอยู่เนาะโยมพ่อโยมแม่โยมต้นญาติโยม
บ่เขาสร้างมามาอันเขาตีฟ้องไว้เขาตีแบบไว้แล้วสร้างเขามาจับระดับให้เขาก็ปั๊บไป
เขาแบบติดๆเนาะ แผนกเทก็เทน้ำหลัง เขาแบบก็เขาแบบตามก่อน
เพราะว่ามันสิว่างอยู่เดียวเนาะ ธรรมชาติดินตัวนี้แรงสิว่างอยู่เดียวได้เนาะ
หมูน้ำบ่ทันเนาะตอนนี้ เครื่องหมูเฮาก็บ่ทัน คือบ่ร่องร่องสมสอบเครื่องเบิ่งแล้วบ่บัดนี้เอาสอบเครื่องเบิ่งเป้าเครื่อง บ่แล้วก็ให้มันใกล้เคียงที่สุดเนาะ แต่ว่าบ่แล้วก็ดีมันเหลือหน่อย เพื่อสิร่วมแรงงานได้ก็บ่แม่นธรรมดา เพราะว่าเพิ่นก็ค่าเบียกค่างานของเพิ่นเนาะ มันมีเวลาแล้วเฮาก็อยากเร่งให้มันแล้ว ภายในมื้อเดียว เพราะว่าเพิ่นก็ได้เสียเวลามาแล้ว มันแล้วไปมื้อหนึ่งมื้อเดียวได้เนาะ แล้วก็พยายาม พยายามให้ได้เทได้หลายที่สุดมื้อนี้
อันนี้นี่
ที่ก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ไว้ไหนนี่ ป่านก็สิมีแบบว่า แต่ว่าแม่แบบนี้มันหนามัน ยามันนี่ ยา มันสิต่อจุดอยู่เนาะ ต่อจุด
กันแต่ว่า ย่อตระอันไปย่อตระอันมานี่
นั่นแหละผมว่าโอ้ผมห้อง
ไปก็แล้วเดี๋ยวยังไม่หอดปากได้
เขาเขาเขาเนาะ ห้องเหมือนได้ก็ห้องเขา ที่จริงเขาไม่ได้มันไม่อมก็ได้นะเขาไม่ยุ่งก็ได้ ประเทศเขาเดี๋ยวมันก็แน่นะคนเมือง น้ำโถ เอาสร้างมันนะคือว่าเรื่องนี้ตั้งหลวง
รถ ทรายกับเขาติดๆเนาะ ส่งมาติดๆ